พร้อมนะครับ ครับ ครับเรียนท่านสื่อมวลชนทุกสำนักนะครับ ท่านพี่น้องประชาชน ทางบ้านนะครับ ผมสส.สฤษฏ์พงษ์เกี่ยวข้อง พรรคภูมิใจไทยพร้อมกับสสในส่วนของพรรคภูมิใจไทยทั้งหมดโดยเฉพาะในส่วนสสภาคใต้ นะครับวันนี้ผมได้รับมอบหมายจากทางพรรคภูมิใจไทย ซึ่งมีการประชุมกันเมื่อวานนะครับได้มอบหมายให้มาแถลง ข่าวในเรื่องของการติดตามพระราชบัญญัติกัญชาและกัญชง ซึ่งพรรคภูมิใจไทยนั้นเนี่ยครับเราได้ผลักดัน ต้นร่างในพรบกัญชาและกัญชงในรัฐบาลที่แล้ว จนเป็นที่มาเป็นนโยบายของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็มาวันนี้นะครับ พรรคภูมิใจไทยเราก็ได้นำพรบกัญชา ซึ่งในสมัยรัฐบาลที่ผ่านมานั้นเนี่ยไม่สามารถ ผ่านไปได้ ซึ่งในวันนี้นะครับพี่น้องประชาชนจะได้เห็นว่า เรื่องกัญชา ตอนที่มีการเลือกตั้งปี 66 เนี่ยครับก็จะมีกลุ่มบุคคลเนี่ยเข้ามา ต่อต้านบิดเบือนนโยบายในเรื่องของกัญชานะครับแล้วก็วันนี้หลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้วมีการจับขั้วรัฐบาลใหม่ วันนี้เรื่องพรบกัญชงกัญชา ก็ยังขับเคลื่อนเหมือนเดิมขอกราบเรียนยืนยันนะครับแล้วก็ท่านหัวหน้า อนุทินชาญวีรกูลก็ได้เป็นคนเซ็น นำเสนอร่างพระราชบัญญัติกัญชาและกัญชงเข้าสู่สภาและพวกผมในฐานะเป็นสมาชิกพรรคก็เป็นผู้ร่วมในการเซ็นด้วยเหตุผลนะครับว่าเนื่องจากว่ากัญชา ถูกปลดออกจากประเภทยาเสพติดให้โทษแล้ว เราเรียนยืนยันนะครับว่า กัญชานั้นเนี่ยครับ เป็นการดำเนินการ ทางการแพทย์ นะครับ เป็นการดำเนินการทางการแพทย์นะครับย้ำขีดเส้นใต้สองเส้นเลย ทางการแพทย์และการวิจัยเท่านั้น ไม่มีในเรื่องของนโยบายเปิดเสรี ไม่มีนโยบายในส่วนของนันทนาการหรือสันทนาการ และก็มีการพูดอย่างนี้มาตลอดนะครับแต่ในเรื่องเหตุผลในเรื่องของการโจมตีเอากัญชาไปเป็นผู้ร้าย แล้วก็มาด้อยค่าแล้วก็มาทำให้ นโยบายในเรื่องของร่างกฎหมายพระราชบัญญัติกัญชาและกัญชงเนี่ยตกไป อันนี้น่าเสียดายมาก จนมีกลุ่มแพทย์ บางท่านนะครับ ที่ได้นำเรื่องนี้นะครับไปฟ้อง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต่อศาลปกครอง ศาลปกครองก็ตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ผู้ฟ้องไม่ได้เป็นผู้เสียหาย และก็เหตุผลในเรื่องของการนำมาฟ้องนั้นนะครับ โทษในเรื่องของกัญชงกัญชานั้นเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของความคาดเดา เป็นเรื่องของการคาดคะเนว่าจะมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ครับ ผมกราบเรียนสื่อมวลชนนะครับ ต่อไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่า ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้คือร่างเดิม ที่มีพรรคร่วมรัฐบาลในอดีตในสมัย รัฐบาลสมัยที่ 25 ของสภานิติบัญญัติ ซึ่งมีพรรคฝ่ายค้าน บางพรรคนะครับ เช่นพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นคณะกรรมการ และก็ในส่วนของคณะกรรมการยกร่างก็มีทุกพรรคนะครับ ก็มีทุกพรรคทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล และก็มีจำนวนมาตราเท่าเดิมคือ 94 มาตรา มี 94 มาตรานะครับ เราจะเห็นได้ว่าข้อมูลนะครับ ข้อมูลในเชิงวิจัย ของสถาบันวิจัยของธนาคารกสิกรไทย บอกว่าเมื่อกัญชาถูกปลดล็อกออกจากยาเสพติดแล้ว มูลค่าของตลาดกัญชาเนี่ย เติบโตขึ้น 2.1 หมื่นล้านนะครับ 2.1 หมื่นล้าน ก็สอดคล้องกันนะครับ ก็สอดคล้องกับในเรื่องของในภาคเอกชนวันนี้นะครับ ผมมีข้อมูลอยู่ เฉพาะที่ผมสำรวจได้ในส่วนของสมาคมสหอุตสาหกรรมพืชกัญชงกัญชาในประเทศไทย นี่มี 21 บริษัท มี 21 บริษัทนะครับ ที่ลงทุนไปแล้วในเรื่องของกัญชานะครับ หมื่นกว่าล้าน อันนี้หมื่นกว่าล้านนะครับ แต่ในส่วนของกัญชงนะครับกราบเรียนสื่อมวลชนว่า เป็นตลาดที่ใหญ่มาก กัญชงเนี่ยครับ วันนี้ล้วนแต่ในเชิงของอุตสาหกรรม ผมอยากจะสรุปว่า กัญชาเพื่อการแพทย์และการวิจัย ส่วนกัญชงเนี่ยเพื่ออุตสาหกรรม กัญชงเนี่ยครับผลิต CBD วันนี้ไปทำอาหารเสริม ไปทำซอฟต์เจล ไปทำเครื่องสำอางนะครับ ไปทำผลิตภัณฑ์ เสื้อผ้าได้หลายหลายอย่างด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของกัญชงเนี่ยครับน่าเสียดายมาก แทบไม่มี THC ในเรื่องของสารเสพติดเลย และวันนี้นะครับในเรื่องของกัญชาเนี่ยครับ ประเทศในโลกใบนี้นะครับ ที่มีคุณภาพมีชื่อเสียงในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของการผลิตยา นะครับ อย่างอเมริกา โดยเฉพาะประเทศเยอรมันเนี่ยครับเป็นประเทศที่สุดยอดในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการผลิตยา วันนี้เยอรมันก็ปลดล็อกในเรื่องของกัญชา นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับถ้าประเทศไทย เราก้าวข้ามไม่ได้ในเรื่องของการ มีความขัดแย้งทางการเมือง และก็เอากัญชานะครับ ยังไปผูกติดกับยาเสพติดนะครับ ซึ่งมันมีกฎหมายในรายละเอียดนะครับ 94 มาตรา เราเนี่ยครับสงวนโดยการที่ไปหยิบ ในเรื่องของกฎหมายต่างๆ เช่นพรบสุรา พรบบุหรี่พรบกระท่อม อะไรแล้วแต่นะครับที่มันมีปัญหาทางสังคมที่มันมีความล่อแหลมหรือมันมีความที่จะมีช่องว่าง ที่จะทำให้เรื่องของกัญชาหลุดออกไปในเรื่องของกฎหมายอันนี้นะครับ เก็บรายละเอียดมาวันนี้จาก 50 กว่ามาตราจาก 45 มาตรากลายเป็น94 มาตรา นะครับ 11 หมวด ว่าด้วย 11 หมวด 1 บทเฉพาะกาล 94 มาตราเพราะฉะนั้นผมเห็น ว่าในเรื่องของพรบกัญชงและกัญชา ของพรรคภูมิใจไทยวันนี้ก็เสนอในนามของรัฐบาลชุดนี้เช่นกันซึ่งท่านนายก เศรษฐาทวีสิน นะครับก็ออกมาพูดนะครับว่าเรื่องของกัญชาเนี่ยครับ ให้ดำเนินการไปในเรื่องของกัญชาทางการแพทย์และการวิจัยเท่านั้นอันนี้ก็ตรงกันไม่มีอะไรเพิ่มเติมจากร่างฉบับเก่าเลย นะครับก็เลยนำเรียนนะครับท่านสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนและก็ให้ความหวังกับ นักอุตสาหกรรมนักลงทุนที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับการเรียนสื่อมวลชนนะครับว่า กัญชาเนี่ยครับเขาสกัดในเรื่องของ THC ก็คือสารเสพติด วันนี้ไม่มีเอกชนใดเลยนะครับที่เปิดโรงงานผลิต THC นะครับจากกัญชาได้แม้แต่โรงเดียว เพราะ ไม่มีกฎหมายให้เปิดเว้นแต่จะดำเนินการร่วมกับภาครัฐ นะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าไม่มีโรงงานใดที่ผลิต THC ขาย นะครับมีแต่กัญชงนะครับที่ผลิต CBD นะครับแล้วก็ไปทำเป็นอาหารนะครับเป็นน้ำมันนะครับมีโอเมก้าสูงกว่าน้ำมันปลาโอเมก้า 3 ด้วยซ้ำไปและก็ไม่มี side effect ในเรื่องของผลข้างเคียง นะครับมันเป็นพืชพิเศษจริงๆนะครับในเรื่องของกัญชงและในต่างประเทศเขาก็ไม่มีการแยกประเภทในเรื่องของกัญชงออกจากกัญชาแต่ประเทศไทยเนี่ยครับละเอียดกว่า เอากัญชงแยกออกโดยไม่ให้มีการสกัด THC นะครับซึ่งเกินกว่า 0.2% นะครับตรงนี้ครับมันเป็นจุดแข็งที่ประเทศไทยนะครับโดยฝ่ายนิติบัญญัติก็มีความละเอียดรอบคอบและควบคุมในเรื่องของการออกกฎหมายเพื่อที่จะไม่ให้ในเรื่องของกัญชาเนี่ยครับหลุดพ้นออกไป แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาในส่วนของ THC ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรียนย้ำอีกครั้งนะครับว่า พื้นที่นันทนาการหรือสันทนาการ หรือกัญชา ทางเสรีนะครับให้พี่น้องประชาชนให้นักท่องเที่ยวไม่มีในร่างกฎหมายฉบับนี้เด็ดขาด นะครับก็เรียนยืนยันในเรื่องของพระราชบัญญัติ กัญชาและกัญชงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจะขับเคลื่อนต่อไปตามที่เราบอกว่าเมื่อมีภูมิใจไทยเราไม่ได้ร่างกฎหมายและเราทิ้งขว้าง ทิ้งกลางคันมาจับขั้วใหม่เราก็ไม่ได้ไปเหลียวดูไม่ได้ไปเหลียวแลในเรื่องของพรบที่เราสร้างแล้วยังทำไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นคำว่าพูดแล้วทำนี้เป็นคำศักดิ์สิทธิ์ของภูมิใจไทยที่เราทำแล้วเราต้องทำอย่างจริงจังและเราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงแต่เมื่อความไม่เข้าใจแต่เมื่อกลุ่มบุคคลส่วนน้อยหยิบยกในเรื่องของประเด็นกัญชาในท่ามกลางความกระแสที่พี่น้องประชาชนยังไม่เข้าใจหยิบมาเป็นเครื่องมือในการทำลายหาเสียงผลลัพธ์มันก็เห็นอยู่แล้วนะครับในขณะที่คนกลุ่มนี้นะครับไม่เคยไปหยิบยกในเรื่องของยาบ้าในขณะที่ยาบ้านักโทษอยู่ในเรือนจำ 80% ล้วนแต่เป็นยาบ้า นะครับ ไปทำสถิติดูครับว่า นักโทษในอดีตที่กัญชายังเป็นยาเสพติดนั้นเนี่ยเฉลี่ยกับยาบ้าเนี่ยครับ มันแตกต่างราวฟ้ากับดินนะครับกระท่อมยังมีมากกว่าด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็นำเรียนนะครับเพื่อความเข้าใจว่าภูมิใจไทย เมื่อไหร่ยังมีภูมิใจไทย และยังทำในเรื่องของพรบกัญชากัญชงไม่สำเร็จเราก็จะพยายามผลักดันให้สำเร็จและวันนี้เราก็ผลักดันเข้าไปสู่ในรัฐบาลสมัยที่ 26 โดยการนำของท่านนายกเศรษฐาทวีสินและก็ท่านก็เห็นด้วยในเรื่องของนโยบายกัญชาเพื่อทางการแพทย์และการวิจัยเท่านั้นก็เห็นตรงกัน นะครับอันนี้เป็นประเด็นในเรื่องของกัญชาท่านสื่อมวลชนมีประเด็นอะไรที่จะสอบถามผมไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีผมขออนุญาต แถลงข่าวต่อเนื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องของโครงการแลนบิดนะครับ สืบเนื่องนะครับสืบเนื่องมาจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นะครับท่านปัจจุบันเนี่ยครับ ท่าน มีนโยบาย ว่าจะไม่สานต่อโครงการแลนบิดชุมพรระนองนะครับซึ่งพรรคภูมิใจไทย ในอดีตนั้นนะครับเราได้นำเสนอโดยท่านหัวหน้าอนุทินชาญวีรกูล กำกับดูแลของกระทรวงคมนาคมและท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบนะครับเป็นเรื่องของนโยบายในสมัยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พวกผมในนามของภาคใต้สสภาคใต้นะครับก็ อยากขอความกรุณาให้ท่านรัฐมนตรีสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจท่านรัฐมนตรีคมนาคมได้พิจารณาไตร่ตรองนะครับได้ทบทวน ได้ไตร่ตรองในโครงการนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะผมเกรงว่า จะเป็นการสูญเสีย ผลประโยชน์ในภาพรวมของประเทศนะครับในโครงการแลนบิด เป็นโครงการเชื่อมระหว่างชุมพรและระนองซึ่งประกอบด้วยโครงการใหญ่ๆในเรื่องของการขยายท่าเทียบเรือ สองฝั่งนะครับและมีโครงการตัดถนนมอเตอร์เวย์เชื่อมผ่านระหว่างชุมพรและระนอง อีกเรื่องก็คือมีโครงการรถไฟ นะครับที่จะลากตู้สินค้าหรือตู้คอนเทนเนอร์ นะครับ ในภาพรวมของ Southern Seaboard หรือว่า Southern Economic Corridor เนี่ยครับ ตรงนี้ไม่ใช่เกี่ยวแต่เฉพาะชุมพรระนอง มันเป็นภาพรวมของเศรษฐกิจฐานราก เป็นการเชื่อมต่อระหว่างสองฝั่งทะเลระหว่างอ่าวไทยกับอันดามัน ยังเชื่อมต่อระหว่าง มหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิกด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องเชื่อมต่ออันนี้นะครับมันก็จะทำก่อให้เกิดรายได้กับภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรนะครับที่เชื่อมต่อ ในพื้นที่นะครับและก็ประเทศไทยเรานั้นนะครับภาคใต้เนี่ย เป็นภาคที่หารายได้ให้กับประเทศไทยติดอันดับต้นๆโดยเฉพาะใน sector เรื่องเดียวเช่นในเรื่องของการท่องเที่ยว ภูเก็ตเนี่ยครับติดอันดับ2ของประเทศ จังหวัดกระบี่ติดอันดับ4ของประเทศ และเรายังมีจังหวัดสงขลาจังหวัดระนอง จังหวัดพังงาชุมพร14จังหวัดนะครับ รวมแล้วนะครับผมคิดว่ารายได้จากการท่องเที่ยวนะครับผมว่าเกิน 50% ในส่วนของภาพรวมนะครับเพราะฉะนั้นภาคใต้นะครับในโครงการเมกะโปรเจกต์อย่างนี้นะครับเรารู้สึกเสียดาย นะครับว่าถ้า ท่าน รัฐมนตรีคมนาคมท่านสุริยะเนี่ยครับ ท่านอยู่ๆท่านก็ยกเลิกเพิกเฉยไปนะครับผมอยาก ให้มองเห็นความสำเร็จเป็นเป้าหมายของรัฐบาล ไม่อยากให้ท่านมองเห็นอุปสรรคเป็นเป้าหมายของรัฐบาลที่จะมาตัดสิน ตาม คำแถลงการของท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ นะครับ จะต้อง ทำได้ นะครับย้ำว่าจะต้องทำได้จะไม่มี เหตุผลในเรื่องของการปฏิเสธว่าทำไม่ได้ในเรื่องของอุปสรรคถ้าหากว่า มันเป็นเรื่องของประเทศชาติและเป็นเรื่องของประโยชน์ของประชาชน ผมไม่อยากเห็นให้กระแสหรือข่าวออกไปนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยต้องการลด ในเรื่องของการลงทุนโครงการแลนบิดหรือ Southern Seaboard ไปชดเชยนโยบายในส่วนของพรรคในเรื่องของนโยบายบางเรื่องนะครับอันนี้ก็ไม่อยากให้เป็นเหตุผลซึ่งข้อเท็จจริง พวกเราก็ยังไม่ทราบแต่ว่าพวกเราต้องการที่จะเห็นว่าโครงการอันนี้นะครับแม้กระทั่งบางเรื่องที่ท่านเป็นห่วงเช่น ในเรื่องของโครงการที่จะหาผู้ลงทุนในระบบ PPP เนี่ยครับซึ่งในวันนี้นะครับในระบบโครงการ ลงทุนร่วมหุ้นกับรัฐบาลในระบบ PPP 3P เนี่ยครับ ก็มีนักลงทุนในระหว่างประเทศในต่างชาตินะครับก็มีหลายบริษัทในการลงทุนแต่อย่างน้อยถ้าโครงการอันนี้เกิดนะครับมันก็จะทำให้โครงการรายได้นะครับร่วมต่อปีตามการวิจัยนะครับร่วม 1.3 ล้านล้าน นะครับและก็การทำงานอะไรต่างๆภาคใต้ ความแตกต่างในประเทศไทยภาคใต้สองฝั่งอ่าวไทยและอันดามันเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ทางฝั่งอันดามันเราไม่มีสถานีรถไฟเลย พวกเราอยู่จังหวัดระนองจังหวัด พังงาจังหวัดกระบี่ เราไม่มีรถไฟ เราไม่มีระบบก๊าซ NGV เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการลงทุนในของภาคใต้ที่เราจะ ขนวัสดุก่อสร้างหินดินทรายกระเบื้องเหล็กปูนเนี่ยครับ เราก็จะต้องขนมาจากฝั่งอ่าวไทยหรือขนมาจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งระบบการขนส่งเนี่ยครับในลักษณะทั่วไปที่ถูกก็คือการขนในระบบรางคือการรถไฟ ถูกลงมาก็คือขนด้วยรถ10 ล้อพ่วง ก็ใช้ LPG ใช้ NGV แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าฝั่งอันดามันเนี่ยเราไม่มีแก๊ส NGV เราไม่มีโครงการในเรื่องของการประหยัดค่าขนส่งมันจึงทำให้ต้นทุนในเรื่องของการผลิตการลงทุนใน sector ภาคอุตสาหกรรม ภาคการท่องเที่ยวมันจึงแพงเมื่อมันแพงราคาห้องราคา ต่อหน่วยในเรื่องของการบริการ ของธุรกิจการท่องเที่ยวมันก็แข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้เช่นประเทศ มาเลเซียนะครับเกนติ้งประเทศสิงคโปร์นะครับอินโดนีเซีย คุนหมิงประเทศจีนซึ่งตรงนี้ครับภาคใต้เราก็จะต้องปรับบริบท ในเรื่องของ ระบบโลจิสติกที่ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านเศรษฐาทวีสินหลังจาก โปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีท่านจึงลงไปภูเก็ตพังงาท่านลงไปทำไมล่ะครับท่านรู้ว่าเครื่องจักรเครื่องยนต์ในประเทศไทยที่หาเงินให้ประเทศมันดับไปนานแล้ว ก็คือ ภาคการท่องเที่ยว และภูเก็ตเป็นตัวที่จะทำเงินภูเก็ตพังงากระบี่อันดามันซึ่งเป็นวงแหวนอันดามันเนี่ยครับ มันเป็นพื้นที่ทองคำมันเป็นพื้นที่ไข่มุกที่จะดูดเงินนะครับจากนักท่องเที่ยวเข้ามาโดยการหาเงินเข้าประเทศง่ายที่สุด วันนี้จึงมีนโยบายในเรื่องของยกเลิกวีซ่าของประเทศจีนไง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับมันจะต้องมีองค์ประกอบในเรื่องของการเส้นทาง มันจะต้องมีองค์ประกอบในเรื่องของการลงทุนมันจะต้องมีองค์ประกอบในเรื่องของความปลอดภัยอีกหลายเรื่องด้วยกัน ส่วนหนึ่ง Southern Seaboard มันก็เป็นเรื่องสำคัญในระดับแมกโคร ในเชิงนโยบายของรัฐบาลที่จะหาเงินให้ กับประเทศได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับท่านรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยผมคิดว่า ท่านอาจจะด่วน ในเรื่องของการตัดสินใจหรือว่าด่วนในเรื่องของการพูดในเรื่องของการที่จะสั่งเบรกนะครับซึ่งผมเห็นว่านโยบายในเรื่องของ Southern Seaboard อันนี้นะครับ มันไม่เกี่ยวกับในเรื่องของได้คะแนนกับพรรคใดพรรคหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเป็นการนำโดยท่านรัฐบาล พรรคร่วมรัฐบาลและก็ท่าน นายกเศรษฐาทวีสินก็คงจะได้ คะแนนในภาพรวมของรัฐบาลในชุดปัจจุบันเช่นกัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ขอให้ท่านนายก ท่านรัฐมนตรีคมนาคมและในส่วนของครม.พวกเราในฐานะสสฝั่งอันดามันและก็ฝั่งอ่าวไทย เราเห็นด้วยนะครับชุมพรอยู่อ่าวไทยระนองอยู่อันดามันพวกเราอยู่ตอนใต้ นะครับใน14จังหวัดภาคใต้เราอยากเห็นวงแหวนอันดามัน6จังหวัดเราอยากเห็นวงแหวนอ่าวไทย5จังหวัด และเราอยากเห็นวงแหวนตอนใต้3จังหวัดนะครับเชื่อมต่อโดยถนนเพชรเกษมและรถไฟความเร็วสูงและเป็นถนนก้างปลาเชื่อมต่อระหว่างสองฝั่ง ให้มันมีความสะดวกสบายระหว่างท่าอากาศยาน ท่ารถและก็ท่าเรือ และมีความปลอดภัยนักท่องเที่ยวทั่วโลก ไปในส่วนของภาคใต้เอาโทรศัพท์มือถือไปหนึ่งเครื่องไม่จำเป็นต้องมีไกด์นะครับเราสามารถที่จะไปได้ทุกหนแห่งด้วยความปลอดภัยและก็เป็นจุดที่ทำให้นักลงทุน จากต่างประเทศสนใจในเรื่องของการลงทุนในส่วนของภาคใต้ ผมคิดว่าถึงวันนั้นเนี่ยครับจะทำให้3จังหวัดภาคใต้นะครับซึ่งเป็น3จังหวัดชายแดนที่มีปัญหาในเรื่องของความสงบเรียบร้อยเมื่อเราเติมอุตสาหกรรมเมื่อเราเติมในเรื่องของอาชีพก็ก่อให้เกิด พี่น้องประชาชนมีรายได้มีอาชีพผมเชื่อว่าถึงวันนั้นเนี่ยครับไม่จำเป็นจะต้องเอาทหารไม่จำเป็นจะต้องเอาตำรวจไม่จำเป็นจะต้องตั้งงบประมาณรับ ตั้งงบประมาณซื้ออาวุธไปตั้งด่านกันนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาของภาคใต้ในภาพรวมนั้นเนี่ยครับ มันเป็นเรื่องทางเดียวในการที่จะต้องเอาโครงการไม่กับโปรเจกต์อย่างนี้ครับเพื่อที่จะลงไปให้กระจาย คนให้มีงานทำให้มีรายได้และให้มีการไหลมาของพี่น้องประชาชนในภูมิภาคต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางนะครับไปทำงานภาคใต้ นะครับวันนี้ในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเริ่มฟื้นแล้วครับ เริ่มฟื้นแล้วครับเพราะฉะนั้นโครงการอันนี้ก็ขอเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งเสียงดังๆนะครับฟังชัดๆว่าสสภาคใต้รู้สึกเป็นห่วง ใช้คำว่ารู้สึกเป็นห่วงและถ้าถูกตัดไปก็รู้สึกน้อยใจนะครับและก็เสียดายแทนพี่น้องประชาชน ไม่ใช่พี่น้องประชาชนชุมพรระนองเท่านั้นนะครับพี่น้องประชาชนทั้ง14จังหวัดและพี่น้องประชาชนทั้งประเทศชาติ เรา เสียโอกาสนะครับถ้าเราทำเรื่องนี้ได้มานะครับสิ่งที่ตามมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับกับสื่อมวลชนว่ากราบเรียนว่า เรามีพลังอำนาจในการต่อรองกับประเทศคู่แข่งเพื่อนบ้าน เรามีอำนาจ เจรจาต่อรองนะครับในคู่แข่งประเทศเพื่อนบ้านอันนี้ครับก่อให้เกิดประเด็นในเรื่องของ อำนาจการต่อรองนี่คือจุดแข็งนะครับในเรื่องของการวางยุทธศาสตร์ในเรื่องของการพัฒนาประเทศและก็เชื่อมโยงได้ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ของท่าน อนุทินชาญวีรกุลและก็ท่านศักดิ์สยามชิดชอบ ยังมีโครงการเชื่อมโยงในเรื่องของสนามบินทั้งหมดอันดามันเรายังมี2จังหวัดที่ไม่มีสนามบินคือจังหวัดพังงาและสตูล วันนี้จังหวัดพังงากำลังจะมีสนามบินที่2เป็นสาขาของภูเก็ตนะครับเนื่องจากว่าต้องใช้หอบังคับการบินเป็นหอเดียวกันมิเช่นนั้นแล้วตั้ง2หอเครื่องบินมันจะชนกันตอนลงนะครับมันจะหมุนเวียนมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับผมคิดว่า กราบเรียนอีกครั้งครับเป็นครั้งสุดท้ายว่า ขอให้ท่านนายกได้สั่งการท่านรัฐมนตรีคมนาคมได้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับพวกเราพร้อมสนับสนุนนโยบายรัฐบาลทุกเรื่องและก็เป็นเรื่องสิ่งที่ดีๆเราคิดว่าเป็นจุดแข็งเราเดินมาถูกทางแล้วครับก็ขอแถลงข่าวนะครับกราบเรียนท่านสื่อมวลชน ทุกสำนักนะครับ เพื่อที่จะให้ พี่น้องประชาชนได้มั่นใจว่าพวกเราทำงานเต็มที่และก็ให้ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมทางภาคการเกษตรในการส่งออกได้โปรดมีความมั่นใจนะครับว่าเราพร้อมที่จะผลักดันทุกเรื่องเพื่อที่จะเกิดในภาพรวมในโครงสร้างพื้นฐานอย่างน้อยโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็จะมีความมั่นคงและก็ ท่านก็ จะไม่ต้องพึ่งพารัฐบาล โดยการชดเชย การขาดทุนเช่นในกรณีเรื่องกุ้งราคาตก ยางพาราราคาไม่ดีปาล์มน้ำมันราคาต่ำตกต่ำอย่างนี้ครับ เราเติมเรื่องอย่างนี้ครับพี่น้องประชาชนภาคธุรกิจยืนได้อยู่บนขาตัวเองอย่างแน่นอนนะครับก็นำเรียนสื่อมวลชนไว้แค่นี้นะครับ ท่านมีอะไรถามไหมครับ
ท่านสสครับปกติภาคใต้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือเรื่องการท่องเที่ยวมีเรื่องทรัพยากรและทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยคนใต้ก็มีการออกมาคัดค้านเรื่องโครงการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อย่างเช่นที่จะนะ โครงการแลนด์บริดจ์เป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ 1.1 ล้านล้านบาท อันนี้ครับ แล้วก็มีเสียงต่อต้านมากมายเนี่ยท่านสสมองว่า ผลดีมันจะมากกว่าผลเสียใช่ไหมครับ เรื่องแลนด์บริดจ์
คือเรื่องผลดีในเรื่องของแลนด์บริดจ์เนี่ยมันไม่เกี่ยวเลย ใต้ที่ สตูลจะนะนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยคงจะต้องไปทำโซนนิ่ง นะครับทำโซนนิ่งวันนี้เราทำโซนนิ่งในส่วนของสงขลาสตูลเนี่ยก็ยังไม่มีความสนใจในเรื่องของภาคลงทุนภาคอุตสาหกรรมเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมลงไปดูนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องอุตสาหกรรมต่อเนื่องในเรื่องของยางพาราก็ยังไม่มีความชัดเจน ในเรื่องของประมงก็ยังไม่มีความชัดเจน เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้อุตสาหกรรมอย่างกรณีของ EEC อย่างนี้ครับ ของภาคใต้เนี่ยครับผมก็เสนอในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติ SEC นะครับก็เหมือนกับ EEC อย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรากำหนดโซนนิ่งและเรามีกฎหมายบังคับให้ชัดเจน มันก็จะไม่หลุดกรอบไปในเรื่องของการทับซ้อนว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่การท่องเที่ยว พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรม มันก็จะไม่ตีกัน เพราะฉะนั้นในบางจังหวัดเราแบ่งโซนนิ่งว่าถนนเพชรเกษมฝั่งตะวันตก ฝั่งตะวันออก จะต้องดำเนินการอย่างไร เช่นฝั่งทะเลห้ามมีอุตสาหกรรมโรงงานโดยใช้มอเตอร์ตั้งแต่ 1.5 แรงขึ้นไปอย่างนี้ห้ามเลย อะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยครับต้องแยกกันนะครับ ประเด็นในเรื่องของ Southern Seaboard ชุมพรระนอง กับในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมสงขลาซึ่งมันห่างไกลกันมาก นะครับ ห่างไกลกันมาก
พอสร้างเมกะโปรเจกต์แล้วมันจะไม่กระทบกับแหล่งท่องเที่ยวที่เราขายในเขต ความอุดมสมบูรณ์ของทะเลทรัพยากร
ที่จริงแล้วมันไม่กระทบกันเลย เพราะว่าการที่เราไปทำอย่างนี้เนี่ยครับ ในกระทรวงคมนาคมและก็กระทรวงทรัพย์นะครับ และในกระทรวงในกรมของเจ้าท่าในการทำเนี่ยเขาต้องทำ EIA หรือ ESIA นะครับเพราะฉะนั้นการสร้างท่าเทียบเรือเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดา มันเหมือนกับการสร้างท่าเทียบเรือสำราญนะ มันเหมือนกันเลยนะครับ และภาคใต้วันนี้กำลังจะมีนโยบายสร้าง3ท่า คือที่สมุยที่รับเรือครูซนะครับเรือสำราญเนี่ยครับ บรรทุกลำหนึ่งประมาณสัก 4-5 พันคนอย่างเนี้ยอย่างสมุยก็เป็นเป้าหมายหนึ่งแห่ง ที่ภูเก็ตพังงาก็หนึ่งแห่งอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเป้าหมาย การที่ขนคนการที่รับมามันก็เป็นสอดคล้องมันอยู่ที่การบริหารการจัดการ นะครับ เราจะไปกลัวในเรื่องของการสร้างโครงการใหญ่ เพราะวันนี้เทคโนโลยีมันไม่เหมือนเมื่อก่อน นะครับ เราไปเห็นประเทศยุโรป เราไปเห็นประเทศอื่น มันเขาสร้างใหญ่กว่าประเทศไทยมากนะครับ ประเทศไทยเราพอเริ่มหัดเดิน เพราะฉะนั้นเราอย่าไปกลัวในสิ่งที่สังคมโลกเขาทำได้ นะครับ แล้วก็เราต้องทำได้ดีกว่าเขา เพราะฉะนั้นวันนี้สิงคโปร์ที่เขากลัวเขาไม่อยากให้ประเทศไทยเกิดเนี่ย ผมก็จะถามดูว่าทำไมเขากลัวไม่ให้ประเทศไทยอย่างเนี้ยเขากลัวอะไรครับ เขากลัวเขาสูญเสียรายได้เขากลัวเขาสูญเสียความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจในภาพรวม ถ้าเราทำกิจการแบบสิงคโปร์ในภาคใต้ ก็เท่ากับยกประเทศสิงคโปร์มารวมกันที่ภาคใต้ของประเทศไทย ประเทศสิงคโปร์มันเขาโตกว่าภูเก็ตเล็กน้อยเขาไม่มีปาล์มสักต้นเขาไม่มียางพาราสักต้น เขาไม่มีน้ำมันเขาไม่มีอะไรเลย แต่เขาเป็นตลาดในการกำกับดูแลควบคุมในเรื่องของราคาพืชเกษตรเหล่านี้ท่านก็ลองไปคิดดูดิพวกเราจะไปขอราคายาง น้ำมัน นะครับแม้กระทั่งตลาดเงินตลาดทุนนะครับเรายังเอาตลาดสิงคโปร์เป็นหลักดิแต่ทำไมเรามีประเทศไทยโตกว่าสิงคโปร์ไม่รู้กี่สิบเท่านะครับทำไมเราไม่ยกระดับพัฒนาเพื่อที่จะให้ลูกหลานของเราที่กำลังจะเติบโตมาเนี่ยให้มีคุณภาพวันนี้เราไม่ต้องส่งแรงงาน ขั้นแบบใช้แรงงานเนี่ยไปต่างประเทศแต่สิงคโปร์ก็ส่งแรงงานขายมันสมองเข้ามาในประเทศไทยเขารับเงินครั้งละเป็นล้านนะครับเขามาออกแบบในเรื่องของเรือใบอะครับ เขามาออกแบบครั้งหนึ่งเนี่ยเขาคิดค่าใช้จ่าย 2-3 ล้านนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราก็ต้องการยกระดับให้คุณภาพของ พี่น้องประชาชนในประเทศไทยเราเนี่ยครับได้พัฒนาและก็เตรียมการในเรื่องของการต่อสู้แข่งขันกับตลาดใน นานาชาติได้ในระดับบนนะครับ ก็ ยังมีคำถามต่อไหมครับ ถ้าไม่มีขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
แต่ว่าเราอ่ะพูดถึงใช้แอปนี้